Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับเข้ามากันแล้วนะอ่าในเช้าแห่งนี้นะผมนะ วันนี้ผมตื่นได้แต่เช้านะ <laughs> ก็ไปดูแพ็คกันหน่อยดีฝ่านะว่าเช้านี้มีอะไรกันบ้างนะครับ ก็อ่าลีกก็มาจ่อเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าลีกนี้เราจะตีแย่งชิงนกกันนะครับผมตัวที่เราจะตีแย่งชิงกันนั่นก็คือออนิโทชีรัสนะครับผมนั่นก็เป็นตัวหนึ่งที่เคยมาในลีกแล้วนะครับแล้วผมก็ตีต่อสู้แล้วก็ได้พ่ายแพ้ไปนะครับ <laughs> ศึกนี้จะเป็นศึกทวงแค้นนะครับโอ้พูดมาสามคลิปแล้วนะครับไม่ได้ว่าความแค้นมันอัดอั้นในจิตใจนะครับก็อ่าลีกนั้นผมแพ้แบบ เรียกว่าสู้ไม่ได้เลยทีเดียวนะตอนนั้นเลเวลผมยังน้อยอยู่นะครับเกมนี้ผมเล่นตั้งแต่เลเวลหนึ่งมาเลยนะครับอย่างที่เห็นนะครับผมนั้นไปตามดูคลิปผมได้เลยนะครับแล้วผมก็เป็นสายฟรีด้วยนะครับแกะสะสมทุกอย่างมา <laughs> เผื่อวันนี้แหละที่ฉันจะชำระแค้นคืนฉันจะไม่ยอมใดๆทั้งนั้นแต่ก่อนที่ไปจะไปชำระแค้นนะครับเราก็อ่ะ มีตัวใหม่มาอีกแล้วนะครับ เฮ้ยยังไม่มาว่ะก็นึกว่ามาแล้วนะครับอ่าหมีแพนด้าก็ได้หมดไปแล้วนะผมก็นึกว่ามันจะมาใหม่นะครับก็ยังคงเหมือนเดิมนะก็มีบูนะครับ unlock นะครับแล้วก็มีนี่ไงเราไม่มีนี่ไง <laughs> เออออนิโทชีคาชีรัตนะครับผมนะเฮ้ยแต่ซื้อได้เลยนะเลเวลสิบนะครับเอ้ยแต่ว่ามันจะปลดล็อกแล้วว่ะอย่างนี้เราก็มีโอกาสว่ะเฮ้ยเอ็ดมอนโตเราก็ปลดล็อกแล้วนะอย่างนี้เรา ได้บูเหมือนกันนะถ้าเอาจริงๆนะครับ <laughs> ก็ยังมีเวลาพออยู่นะครับอ่าสำหรับใครที่แบบว่ามีอะไรพร้อมแล้วก็แลกได้เลยนะครับอ่ะไปดูแพ็กกันจริงๆแล้วนะว่าวันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็โอ้ยแบงค์เขียวเฟี้ยวฟ้าวโอ้สามสิบสามสิบสามสิบนะครับผมแต่ข้างในนี้ต้องเดือดจัดจ้าอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็แพ็กสัตว์น้ำนะครับเฮ้ยผมจะเล่นอะไรก่อนดีอะ หรือว่าเล่นสัตว์น้ำฮาเฮก่อนดีวะเช้าๆนะครับเออถือว่าเอาอะไรสบายๆดีฝ่านะอย่าไปเล่นอะไรที่มันซีเรียสมากเลยเอาไว้บ่ายๆเย็นๆกันแล้วกันนะครับผม <laughs> อ่ะ Clash of Titan ผมก็ใกล้แล้วนะครับอ่าได้สิบสี่แต้มแล้วนะครับ เลยครึ่งละเลยครึ่งละอ่ามาสโตดอนรอคุณอยู่นะเพียงคุณสะสมแต้มให้ครบยี่สิบห้าแต้มเท่านั้นผม ก็จะรับเลยนะยังไม่รับเลยดิต้องสู้ห้ายกกันดิ <laughs> เพื่อจะได้อ่าแย่งชิงอ่ามาสโตดอนกันนะครับในศึก Clash of Titan นะผมอ่ะดูที่มีอะไรใหม่มั้งอ่ะอันนี้ก็ใกล้จะจัดแล้วนะเหลือหนึ่งวันกับยี่สิบสามชั่วโมงนะครับโอ้โห ใกล้สุดเลยทีเดียวนะครับกับอ่าสไตลาโคซอรัสลักนะครับอืม Lux Edition นะผมก็จะเป็นตัวเรืองแสงเหมือนคล้ายๆกับอ่า อ่าพาโลโลปัส gen สองนะครับผมนะ ดูมีอะไรแปลกใหม่บ้างไหมมีอะไรที่มันใหม่ๆเข้ามาบ้างไหมก็ยังไม่มีนะผมนั่นเออมีนี่นะเข้ามาใหม่นะครับอ่าก็เป็นแพ็คอ่าสไปโนซอรัสนะครับผมอ่ะเสียเวลามานานแล้วตีแพ็คกันดีฝ่านะครับเล่นสัตว์น้ำมันก่อนดีฝ่านะเช้าๆเฮ้ยนี่มันง่ายเกินไปหรือเปล่า <laughs> เออมันได้อย่างงี้สิอ่าอย่างงี้ฉันคงจะต้องแบบว่าเออมันชนะง่ายๆอ่ะ <laughs> มันคงไม่ยากเท่าไหร่แล้วเออเฮ้ยแต่ยกต่อไปเฮ้ยผมเจอมาแล้วแพ็คเมื่อวานมันหลอกผมชัดๆนะคาโปซูคัสนะครับยกสุดท้ายนี่มันให้เราใช้เนื้อนะครับอ่าแล้วตัวมันเองใช้น้ำนะครับเรียกว่าโอ้โหขย้ำเราชิบหายไปปวงเลยทีเดียว <laughs> เออแพ็คนั้นนี่เอามาเหียดสุดๆเลยนะครับแล้วก็เออเอ้ยมีห้าร้อยเอง ห้าร้อยนี้เราเอาตัวไหนไปก็ได้นะเนี่ย เออเอาพี่หลามไปแล้วกันเอออู้ สองร้อย โอเคได้อยู่โจมตีสองทีนะผมแล้วก็เออ มันจะน้อยไปหน่อย <laughs> มันจะน้อยไปหน่อยว่ะผมว่าไม่เอาพี่หลามไปดีกว่าเอาตัวนี้ไปดีกว่านะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เอาแบบว่าเออไม่ต้องเก่งมากก็ได้นะเอาพี่เต่าไปกันแล้วกันนะครับอ่ะน่าจะไหวอยู่แล้วนะครับไปลุยกันดีกว่านะครับผม มาก็เล่นแพ็คง่ายๆกันก่อนนะครับอาจจะได้การ์ดทองติดไม้ติดมือกลับบ้านไปก็ได้นะครับผมนั่นไม่ป้องกันใดๆทั้งนั้นเฮ้ยผมลืมไปเลยอะตัวนี้มีตั้งสี่ร้อย <laughs> แต่ว่ายังล้มผมไม่ได้นะครับถึงจะเปลี่ยนมาก็ตามมีแค่หกร้อยเองนะครับอ่ามา <laughs> วิ่งกระโปรงขาวตัวใหญ่กว่าเราเยอะเลยอะเอ้ย โดนไปทีหนึ่งนะครับรับ stack ไม่ได้แล้วนะครับ อันตรายจัดๆเลยทีเดียวหนึ่งสองโอเคแต่มันโจมตียิ่งเล่นง่ายนะครับ <laughs> ฉันไม่กลัวแกอยู่แล้วฉันมาเพื่อรับ รับ damage จากแกโดยเฉพาะเฮ้ยผู้กำกับสั่งมา <laughs> เสร็จโกเก็บครบแล้วนะครับ ทีนี้อะไรจะมาหยุดยั้งเราได้ไม่มีทาง เราเท่านั้นที่จะเป็นผู้คว้าชัยในลำน้ำแห่งนี้พูดอย่างกับเรือยาวเลยทีเดียวเรือแข่ง <laughs> ตายนะผมอยู่ไม่ได้แล้วเออมันอยู่ไม่ได้จริงๆว่ะเฮ้ยมันมีเท่าไหร่มันมีสี่เปล่าแต่เงี้ยผมจำไม่ได้ด้วยตายแล้ว จำไม่ได้ก็โจมตีเผื่อๆไปก็ได้หนึ่งสองสามหน้าเผื่อๆไปก็แล้วกันนะเพราะว่าผมตายก็ไม่เป็นไรเพราะผมเตรียมไว้แล้วไอ้ ตายซะอย่าอยู่เลยนี่นะโจมตีเผื่อๆไปก่อน <laughs> ก็คนมันจำไม่ได้นี่หว่าเฮ้ย เท่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหมันไม่เหลือ stack นะครับบ้าชิบหายเลยทีเดียวเฮ้ยผมก็ตายอะไรอย่างเงี้ยเอ้ย ไม่งั้นไม่ตายส่วนได้เลยนะครับ แต่ว่า ไม่เป็นไร <laughs> ฉันพร้อมอยู่แล้วโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามนะครับแล้วก็อุ้ย damage ถ้าไม่มีอ่ะเอ่อป้องกันหนึ่งป้องกันสองไว้ใช้ไม่ตายด้วยนะครับไม่ได้เลยว่ะเต่าขนองต้องมาวันนี้นี่นะเรียบร้อยเพราะรู้ไงว่าชนะอยู่แล้วนะครับยังไงโจมตียังไงก็ได้นะ <laughs> มาเลย อิริคอปลินมาฉันไม่กลัวแกอยู่แล้วมันเหลือ stack ไว้หนึ่งนะครับบอทนี้ฉลาดขึ้นทุกวันนะครับไม่ธรรมดานะครับแต่ว่าเหลือไว้กับคนนั้นละเก็บ stack ของแกกลับบ้านไปซะอย่าอยู่เลยจัดการมันเต่าขนองอืมเอาแล้วตั้งลำหมุนตุ๊ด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 ตูม จอแตกร้าวเลยทีเดียว ไม่ธรรมดาจริงๆ <laughs> เออสำหรับเต่าตัวนี้นะผมนะ อ่าโปโตเซกาก็พาผมชนะไปแล้วนะครับอุ้ยอีกแค่สองยกเท่านั้นโอ้โห ไม่ได้แข่งขึ้นเลยนะครับโอเคอย่างนี้มันยิ่งเล่นง่ายนะครับเจ้าจำสุดๆไปเลยพวกเอ่อเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวมันเปลี่ยนมาใช่ไหมอุ้ยเรามีเลือดเยอะแยะต้องเก้าร้อยเนี่ยจะไปกลัวมันได้ไงไม่มีทางเอ่อ ต้องมีกระดองสักตัววะอ่ะเอานี่ไปเล่นสักตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องมีถ้ำวะ ถ้ำนี่มันแบบ อ่ะเอาดาโก้ไปเล่นก็คงจะพอแล้วนะครับเพราะว่าฝั่งโน้นนี่เลือดน้อยมากนะครับโดยเฉพาะตัวแรกนะครับแต่แต่มันเปลี่ยนเป็นตัวสุดท้ายนะโอ้ยพันสามก็ไม่กลัวกลัวเก่งที่ไหน ไม่มีคำว่ากลัวใดๆทั้งนั้นมาเลยตัวแรกก็ให้มันผ่านเราไปได้นะครับแต่คงจะผ่านเรายากหน่อยนะครับอ่ะมา <laughs> ฉันคือแอมโมไนท์ ผู้ที่คร่ำวอดในวงการนี้แห่งสัตว์น้ำใครก็รู้จักฉันฉันนี่มันโด่งดังระดับซุปตา อย่าคิดว่าจะทำอะไรฉันได้ไม่มีทางฉันจะบอกให้เอ้ามันเก็บ stack ไว้หมดเลยว่ะโอ้โหเฮลิคอปนี่จากบทเรียนตะกี้ที่มันแพ้ไปทีหนึ่งนะครับ <laughs> มันเก็บ stack ไว้หมดเลยโอเค ไม่เป็นไรนะครับ ป้องกันได้อยู่แล้วระดับแอมโมไนท์นะครับโอเคจริงๆมันต้องโดนฉลามแดกไปแล้วนะ <laughs> เอ้ยป้องกันหนึ่งหมดแล้วดิความได้เปรียบแบบมันบอกว่าได้เปรียบตรง stack สามนี่แหละเดี๋ยวมันจะขยี้เราแล้วนะครับโอเคผมตายนะครับเออ ไปเลยว่าหมึกกล้วย <laughs> ไม่ใช่หมึกกล้วย ก็ปลาหมึกแอมโมไนท์นี่แหละมา แล้วในที่สุดผมก็ต้องเล่นปลาโลมาแล้วสินะหนึ่งสอง ศัตรูกันตลอดกาลนะเพราะว่าเรามีความเร็วที่สูงมากดูล็อกหลบนั่นน่ะฟาดหางก็ให้เรียบร้อย ตายไปโดยบัดดล <laughs> มาอุ้ยท่าเสมอด้วยแล้วผมป้องกันสองอย่างเงี้ยยังไงก็ไม่ตายนะครับ โจมตีสองโอ้โหเหลือไว้สองเองบ้าบอที่สุดนะครับโอเค ไม่ได้ว่าต้องเรียก stack มันให้หมดนะครับแต่งั้นทำอย่างนี้นะครับแล้วก็ทำอย่างนี้นะครับ <laughs> หน้าป้องกันสองนะครับทีนี้นี่ความได้เปรียบไม่เหลือแล้วสินะแกเหลือแค่สี่เท่านั้น โจมตีสามเหลือหนึ่งโอเคอย่างนี้ค่อยเล่นด้วยได้หน่อยนะครับ <laughs> เคยเห็นปลาโลมาไหม ฉันจะบอกให้ถึงความแข็งแกร่งของฉันตายซะเถอะอย่าอยู่เลย เดี๋ยวฉันจะล็อกลบโชว์อีกทีนึงไม่ล็อกด้วยกัดเขาเลยนะครับโอ้โหเห็นยังไงเต่าก็ไม่มีทางทันนะครับก็เลยกัดซะเลยนะครับเรียบร้อยฟันโคตรคมเลยทีเดียว <laughs> อุ้ยตัวนี้ฟันเยอะกว่าเรา ฟันออกมานอกปากเลยทีเดียวสงสัยจะต้องตายแล้วนะไม่ตายนะครับโอเค ปิดฉากด้วยปลาโลมาพิฆาต ตัวเดียวล้มหมดเจ๋วจำสุดๆนี่นะฟาดไปทีนึงแล้วก็บินมางับ เรียบร้อยบินที่ไหนล่ะว่าย <laughs> เขาอยู่ในน้ำว่ายน้ำเฟ้ยโอเค โอ้โห ปล่อยความน่ารักสดใสยังเต็มเหนียวนะผมนะ ต้องมีเด็กดื้อทุกครั้งเลยไปสิอ่ะผมทำเฮลิคอปไว้อยู่นะ <laughs> เออก็ยังไม่มีตัวไงยังไม่มีตัวไงก็เลยทำไปเรื่อยเปื่อยนะครับโอเค เผื่อไว้แลกไงเออทำไว้หมดเลยนะครับต่อไปนี้ผมจะไม่ขายไดโนเสาร์ใดๆทักตัวนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่เต็มนะครับกะว่าเอาไว้แลกเต็มเหนียวอะ <laughs> อ่ะมายกสุดท้ายแล้วนะครับโอ้โห ถ้าใครไม่ตีแพ็คนี้มันเสียดายแย่เลยนะผมพูดตรงๆจากใจเลยนะเออมันเป็นแพ็คที่เราสมควรตีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเออเอาดูดีดูดีกันเนี่ยแหละเออเดี๋ยวจะหาว่าเรารังแกนะครับแล้วก็เออ ต้องมีธาตุเอ่อกระดองนะครับกระดองเอาตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอ่อต้องมีธาตุถ้ำอะ ธาตุถ้ำเราใช้หมดแล้ว <laughs> เราไม่มีตัวไหนที่มันจะเออปลาหมึกเหมือนมันเลยปลาหมึกสฟิกนะครับมามาเจอกันหน่อยแล้วกัน เฮ้ยตัวนี้ไม่ใช่หมึกสฟิกแหม เราก็เรียกมัน <laughs> เรียกไปทั่วเออ เออ เอ้ยเราก่อนดีกว่าตกใจนะครับอ่ะมาเก็บเอาไว้นะครับมาเลยมายูริสิตฉันไม่กลัวแกอยู่แล้วแกมันก็แค่อาหารของฉันเท่านั้น นี่อีดิตัสนะไฟมาเลย <laughs> เอามีการโจมตีอีดิตัสนะครับโอ้โห สุดว่าสุดเอ่อป้องกันหนึ่งไว้ก่อนแล้วก็เก็บไว้สองเอ้ยมันต้องป้องกันหนึ่งอยู่แล้วล่ะผมคิดเอาไว้ถ้ามันมีสี่เราก็เน่านะตะกี้ <laughs> เน่าเลยทีเดียวอะถ้ามันโจมตีสี่เอาโจมตีหนึ่งนะผมเอ้ยเหลือไว้หนึ่ง <laughs> ฉันไม่อยากจะพูดเลยแกเตรียมตัวพ่ายแพ้ได้เลยเอ่อ เฮ้ยเราต้องใส่เยอะเหมือนกันนะ เอ่อเราป้องกันสามดีกว่าไหมป้องกันสามแล้วยังเหลือ stack อยู่อ่ะป้องกันหนึ่งป้องกันสองป้องกันสามนะแล้วก็เหลือไว้สองโอเค อันแน่ยังเหลือยังเหลือยังได้ยังได้ stack เรายังได้เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับมาเลยโจมตีสามเหลือหนึ่งเองโอ้โหไม่เข้าใดๆทั้งนั้นสมแล้วที่เป็นอีดิตัสนะครับผมนั่นเปลี่ยนตัว ไม่รออะไรแล้วทั้งนั้นเต็มตัวเต็มใจได้เลยหนึ่งสองสามสี่แล้วเหลือไว้เพื่อนหนึ่งนะครับโอเค เอ้ยตายซะอย่าอยู่เลยนี่นะ รู้จักวายุลิสิตของฉันมั่ง ว่าแข็งแกร่งแค่ไหน ของแกหนีไปแล้วสิ <laughs> ชิบหายแล้วโดนฉลามแดกแน่ๆเลยนะครับนี่มันเหยื่อฉลามชัดๆโจมตีเท่าไหร่โจมตีสามนะครับอุ้ยมันรู้ได้ไงอ่ะเออมันรู้ดิเพราะเราเหลือ stack หนึ่งนะ <laughs> เออให้มันได้อย่างนี้สิอ่ะแต่ในเรื่องนี้เนี่ย ปลาฉลามสู้ปลาโลมาไม่ได้นะครับปลาโลมาผิวฝ่านะ <laughs> โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามทำเหมือนกันไม่มีผิด โจมตีสามเราก็โจมตีสามเหมือนกันนะครับโอเคพุ่งชนนี่นะเรียบร้อยโอ้มันเหลือ stack ไว้ตัวหลังด้วยนะครับ อุ้ย สู้ปลาหมึกไม่ได้อะ <laughs> ปลาโลมาอ๋อตัวมันเล็กไงแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันมีหนวดจับเนี่ยมีหนวดจับนะครับโอเค <laughs> วนกลับมาเจอกันอีกแล้วสินะตะกี้แกหนีฉันไปใช่ไหม ตายด้วยคมเขี้ยวของฉันซะกะคมเขี้ยวของฉันมีไว้บดปลาหมึกโดยเฉพาะตายซะนี่นะกัดก็ให้เรียบร้อยนะครับ กัดไม่ต้องเคี้ยวเลยทีเดียว แหลกละเอียดเป็นพริบตานี่นะ เรียบร้อยด้วยอีดีตัสของผมนะครับว้ายฟันโคตรน่ากลัวเลยทีเดียว <laughs> เอาติ๊กติ๊กก็มาแล้วนะครับไดโนเสาร์ที่ผมอยากได้ก็มีตะโขงกับสแครปนะปัดตึ๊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 ดเฮ้ยอย่างน้อยๆก็ได้การ์ดทองนะครับอ่าเมกาโลเซรอสนะครับผมนั่นพันห้าไม่เปิดอย่างแน่นอนนะ <laughs> เออก็ได้การ์ดทองมาอีกใบนะก็ดีใจจริงๆเลยนะแต่เช้าเลยนะผมได้การ์ดทองอะไรมันก็ดีนะเกมนี้การ์ดทองสะสมไปเถอะครับอ่า ทำให้แบบว่าเราดีขึ้นได้อย่างแน่นอนนะมาเล่นอะไรก็สะดวกขึ้นนะครับก็รวดเร็วเดี๋ยวรวดเร็วได้ไงแข็งแกร่งขึ้นดิ <laughs> จะมารวดเร็วอะไรล่ะแข็งแกร่งขึ้นนะครับอ่าเพียงคุณมีการ์ดทองนะครับและอีกอย่างหนึ่งการ์ดทองก็เป็นอะไรที่สามารถไปทำเป็นวิบวับ ไม่ใช่วิบวับดิม่วงทองได้นะอ่าหรือม่วงทองวิบวับก็ได้นะเมื่อเอาการ์ดทองไปผสมกับอ่าการ์ด legend ระดับหนึ่งไปผสมกับการ์ด legend ระดับสองนะซึ่งเป็นการ์ดวิบวับนะก็จะออกมาเป็นม่วงทองวิบวับนะอ่ะพอดีกว่านะสำหรับเช้านี้นะก็พูดอะไรไปเยอะละ <laughs> อ่ะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับได้ตีแพ็คเดียวกันเปล่าได้การ์ดทองเหมือนพี่หรือเปล่า แต่เช้าเลยดีใจจัดๆเลยนะครับอ่ะถ้าชอบกันก็อ่าแชร์ไรต้องมานะครับอ่าฝากกด subscribe ด้วยข้างล่างอ่ะกดเลยมีปุ่มอยู่เขียนว่า subscribe นะครับถ้าเกิดเป็นภาษาไทยก็ติดตามนะครับอ่ากดเลยแล้วข้างๆกันมีกระดิ่งด้วยนะกดแล้วอย่าลืมสิอ่าเพราะว่าเวลาผมมีคลิปอะไรใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนคลิปแรกๆนะครับส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย